อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Copper ch กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมารีวิวเป็นอิจิโกะเจ็ดดาวกันนะครับทุกคนอิจิโกะเจ็ดดาวเนี่ยได้จากการที่เราเนี่ยสุ่มตู้ใช้ Stardust ในการสุ่มนะครับผมตู้นี้นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับสามารถสุ่มได้นะครับโดยใช้ Stardust นะครับผมสุ่มจนกว่าจะได้นะครับส่วนพี่เนี่ยก็สุ่มได้เป็นหกดาวนะครับผมแล้วก็มาทำเป็นเจ็ดดาวนะทุกคนวิธีการทำเจ็ดดาวเนี่ยก็คือส่วนผสมก็ตามนี้นะครับผมส่วนหน้ากากเนี่ยเราก็หาจาก raid นะครับผมอ่าแล้วอิจิโกะเนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ็ดดาวอ่ะเราก็ได้อีโวเป็นเจ็ดดาวนะครับผมเจ็ดดาวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเทพโคตรโหดโคตร god โคตรตึงโคตรอันตรายทุกคนเราไปดูกันเลยว่าอิจิโกะเจ็ดดาวเนี่ยมันโหดขนาดไหนพี่ก็ได้จัดเซตเรียบร้อยแล้วนะทุกคนพี่ก็ได้เอาไอดอลนะทุกคนแล้วก็อิจิโกะมาครับเอาไอดอลมาไว้ buff นะครับผมส่วนอิจิโกะเนี่ยก็ไปดูกันเลยว่า skill เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนมันจะ god มันจะตึงขนาดไหนครับผมแล้ววันนี้พี่ก็ได้ยืมตัวของอ่าแฟนมานะครับผมพอดีแฟนที่มีอิจิโกะเจ็ดดาวนะครับผมก็เลยยืมตัวมานะเพราะว่ารหัสพี่ไม่มีอิจิโกะเจ็ดดาวอ่าเราไปดูกันเลยอ่ะอันดับแรกนะครับผมเราก็จะวางอิจิโกะนะครับผมเราจะดูแอนิเมชันก่อนนะครับว่าอิจิโกะท่ายืนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมถ้าวางเนี่ยห้าร้อยนะครับผมวางไปเลยครับครับผมโหถ้ามันแบบเท่มากเป็นออร่าสีดำแล้วก็เป็นแบบไฟน้ำเงินนะครับผมเราดูกันก่อนว่าอิจิโกะเจ็ดดาวยังไม่ได้อัพเนี่ยตอนวางแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่นะทุกคนอันนี้ก็โอ้โห damage ค่าวางห้าร้อยดูดิ damage เนี่ยเก้าหมื่นสามพันหกร้อยเลยนะครับผมตีความเร็วเนี่ยแปดวิตีทีนึงนะครับผมแล้วก็ระยะห้าสิบนะโอ้แต่เงินที่ใช้อัพนี่คือดูเดือดมากนะครับขั้นต่อไปเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะทุกคน เราดู stat นะครับผม มีอันนี้พี่ใส่เป็น off ไฟไว้นะครับผมบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มี category buff อีกสองอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม damage ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็น เก้าหมื่นสามพันหกร้อย นะครับผมโอ้ damage นี่ถือว่าเอาเรื่องสุดๆเลยนะทุกคน damage เขาเอาเรื่องเลยตอนนี้พี่ได้ทำการ summon มาแล้วนะครับผม summon ศัตรูมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบเจ็ดตัวนะครับผมเลือดหนึ่งล้านระวังอิจิโกะอิจิโกะกันเลยครับผม พี่ลืมบอกนะอิจิโกะเนี่ยสามารถวางได้แค่แค่ตัวเดียวนะครับผมวางได้แค่ตัวเดียวแต่การอัพเนี่ยคือแพงมากนะผมฟันเนี่ยไม่มีการติดสถานะอะไรนะอิจิโกะเนี่ยเป็นธาตุมืดนะครับผมมาจะลองอัพกันเลยครับผมเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท damage ต่อไปเนี่ยโอ้โหหนึ่งล้านเก้าหมื่นอัพไปแล้วหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับผมอัพไปนะครับผม แอนิเมชันไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้แต่ตี damage โคตรบ้าเลยทุกคนไปเดี๋ยวพี่ลอง summon ต่อไปเลือดน่าจะต้องสักห้าล้านนะทุกคนไป โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้ summon มาแล้วนะครับผม summon ศัตรูมาแล้วนะครับผมยี่สิบตัวนะครับผมเลือดทั้งหมดเนี่ยห้าล้านนะครับผมตัวละห้าล้าน มาเฮ้ยจิโกะมันโอ้แอนิเมชันในการฟันนี่คือแบบแอนิเมชันมันไม่ไม่ค่อยเท่นะครับผมแต่ damage นี่คือโคตรแรงอ่ะไปเราเอาขั้นต่อไปเลยขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท damage เนี่ยสี่ล้านห้าแสน สองหมื่นนะครับผมอัพไปครับ แอนิเมชันก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการฟันเหมือนเดิมนะ ข้อเสียอิจิโกะเลยคือมันวางได้แค่ตัวเดียวนะผมแต่ damage เนี่ยคือ over จัดเลยทุกคนโอ้โคตร over ทุกคน อันนี้พี่ต้องเพิ่มเลือดมอนเป็นสักสิบล้านนะทุกคน เพราะว่าไม่น่าจะไหวนะครับ โอเคครับผมพี่ก็ได้ทำการ spawn มอนมานะครับผมทั้งหมดในเลือดหนึ่งร้อยล้านจำนวนห้าสิบตัวนะครับผมวางอิจิโกะไปนะแล้วก็อัพไปนะครับผมตีแบบ full circle มากเลยครับรุนแรงจัดๆนะครับผม ต่อไปเราอัพขั้นต่อไปแล้วผมใช้เงินสามล้านห้าแสนบาทนะครับผม damage เนี่ยยี่สิบเก้าจุดสองล้านนะครับผมโอ้แล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ โอ้ขั้นนี้คือตันแล้วนะครับผมอัพตันแล้วนะครับ damage เนี่ยยี่สิบเก้าจุดสองล้านแล้วก็มี skill awake ด้วยนะครับผมสามารถใช้ skill ได้นะครับผมมาลองกดเลยดีกว่าทำอะไรได้นะ อะไรอะอะไรได้อะ คืออะไรอะ โอ้ damage เพิ่มเป็นสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนนะครับผม โอ้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนร่างนะครับว้าวโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนร่างด้วยทุกคนระยะการโจมตีเนี่ยร้อยสิบสามนะครับผมโจมตีแปดวินะตีแอร์เท่านั้นนะทุกคน แต่ถ้าเราแปลงร่างกลับเนี่ยก็จะเป็นตีธรรมดาแล้วนะครับผมตีตัวกรุ๊ปนะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนร่างนี่ก็เป็นตัวตีแอร์นะครับผมอู้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคนแต่ว่าเงินอัพเนี่ยโหดมาก เงินอัพเนี่ยโหดมากและตีแบบ full circle ด้วยนะครับโดนรอบวงนะครับผมไหนเขาลองเสกตัวแอร์ดูนะครับผมว่ามันจะตีแอร์ไหมตอนเปลี่ยนร่างนะครับผมขออนุญาต summon แป๊บนึงนะครับผมอ่ะพี่ก็ได้ทำการ summon ตัวแอร์แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราดูซิตอนนี้อิจิโกะมันยังไม่ตีแอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองกดแปลงร่างดูเลยนะครับ แปลงร่างแล้วตีแอร์เลยนะครับผม โอ้แปลงร่างแล้วตีแอร์เลยอ่ะ อุ้ยอย่างแรงทุกคนนี่แอร์เลือดหนึ่งร้อยล้านนะครับผมโอ้ตีแอร์ชิวๆว่ะทุกคนแล้วดู skill ดิดู skill ดิโอ้โหมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะโอ้ตีตัวตีแอร์เลือดหนึ่งร้อยล้านแป๊บเดียวนะครับผมโอ้เป็นการเปลี่ยนร่างนะทุกคนมันมันเปลี่ยนร่างนะครับผมอิจิโกะนี่เปลี่ยนเปลี่ยนร่างได้นะครับผมเปลี่ยนร่างอีกร่างหนึ่งตีแอร์อีกร่างหนึ่งก็ตีกรุ๊ปนะครับผม โอ้โหดจัด โหดจัดทุกคน ตายหมดนะครับผม โหมองเห็นอะไรเลยอะแอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ค่อยสวยนะทุกคนมันแบบมันมืดๆหมองๆอะทุกคนมันแบบ <laughs> skill มันมืดมากเลยทุกคนมาทุกคนที่เอาไอดอลมาเดี๋ยวเราลองเอาไอดอลเนี่ย buff ดูนะว่าถ้า buff แล้วเนี่ย damage จาก สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเนี่ยมันจะเพิ่มไปมากเท่าไหร่นะผมอัพไอดอลไปนะครับ ไม่ต้องอัพขั้นสุดนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ buff นะทุกคนขออนุญาตกด buff นะครับผม ตอนนี้ buff อิจิโกะแล้วนะครับผมอิจิโกะโอ้โห ร้อยแปดล้านทุกคนดู damage ดิ damage หนึ่งร้อยแปดล้านอ่ะโคตรเวอร์โคตรบ้าทุกคน damage อิจิโกะหนึ่งร้อยแปดล้านโอ้โหโหดจัดนี่ buff จากไอดอลนะครับผมไอดอลเนี่ย buff ยังไม่สุดนะเพราะว่ายังอัพไม่ตันนะครับผมโอ้หนึ่งร้อยแปดล้านอ่ะทุกคนอย่างเวอร์อะ buff โหดมากตีแรงมากทุกคนแต่ข้อเสียของอิจิโกะเลยเนี่ยคือวางได้แค่ตัวเดียวนะผมไม่สามารถวางอีกตัวได้นะครับผมวางได้แค่ตัวเดียวนะแต่ว่ามัน over เกินทุกคน over มากแถมมีการ awake เปลี่ยนร่างได้ด้วยทุกคนอ่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะของการรีวิวอิจิโกะเจ็ดดาวนะครับผมเป็นตัวที่โคตร god โคตรตึงตอนนี้ยังอยู่ในตู้นะครับผมสามารถใช้ Stardust เพชรสีม่วงนะครับไปสุ่มได้เลยนะทุกคนอ่ะแล้วก็ทุกคนก็เอาไปทำเจ็ดดาวได้นะครับผมหรือใครดวงดีสุ่มได้เจ็ดดาวก็โชคดีนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งอิจิโกะเนี่ยสามารถที่จะใส่เอ่อของแต่งตัวเราได้นะทุกคนนี่เป็นเหมือนปลอกแขนไหมปลอกแขนหรือเปล่าบังไคหรือเปล่าทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ก็ ถือว่าดีไหมตัวนี้ถือว่าดีนะครับผมแต่พี่ก็ชอบทันจิโร่มากกว่านะครับผมโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ